คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับบอกได้เลยว่า FC อาจารย์เมย์นะฮะห้ามพลาดจริงๆเพราะว่าวันนี้นะฮะขนมที่หม่ามีเอามาเนี่ยก็คือช็อกโกแลตครีมเค้กนะครับยิ่งช่วงเทศกาลแบบนี้นะฮะ
ใช่
ใครๆก็อยากทำเค้กอร่อยๆมากินด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะวันนี้ช็อกโกแลตครีมเค้กของเราเด็ดขาดยังไงฮะ
ไม่ต้องใช้เครื่องเลย
อยู่บ้านมีแค่ตะกร้อมือ่กับอ่างก็ทำเค้กอร่อยๆได้
ใช อืม ใช่
ตอนนี้เราจะทำในส่วนของตัวเนื้อเค้กช็อกโกแลตก่อน
เนื้อเค้กก่อน ใช่
ความพิเศษของเนื้อเค้กเมื่อกี้หม่ามีแอบกระซิบมาคือมันฉ่ำมาก
ฉ่ำใช่แต่ก็ทำง่าย
แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่จำเป็นต้องใช้เนยก็ได้วันนี้
วันนี้เราใช้น้ำมัน
เราใช้น้ำมันนะฮะคุณผู้ชมทำเค้กก็ออกมาได้ฉ่ำแล้วก็แบบโอ้โหมีน้ำหนักแบบดูน่ากินอะวันนี้นะครับเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับอันนี้จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นส่วนผสมไขมันหลักของเราเลยนะฮะ
ใช่
ประมาณ200 กรัม
200 กรัมค่ะ
ถ้า FC ติดตามนะฮะเบเกอรี่อาจารย์เมย์เกินได้ขาดไม่ได้ครับ ตวงน้ำมันเรียบร้อยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันในการทำเค้กช็อกโกแลตของหม่ามีคือตัว buttermilk
Buttermilk
นมข้นจืดกับน้ำมะนาวนะฮะเพื่อที่จะได้ buttermilk
เขย่าเขานิดนึงให้เขาเซ็ตตัวก่อน
เขย่า ไม่ให้ shake
เช็คเธอก็ออกมาหมดเลย
อ๋อ
เขย่า
ทำไมใส่แต่นมข้นจืดอย่างเดียวไม่ได้
เวลาสมมติเราเป็นมี buttermilk ใช่ไหมเค้กก็จะ นุ่ม
มันเหมือนเข้มข้นขึ้นนะ
อืม ใช่ รสชาติก็ดีกว่าเสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่
อ่างผสมนะ
ค่ะแต่ตะกร้อมือ
โอเค ถือสิ
จ้ะ
แม่เดี๋ยวนี้งานเบาเนาะ ไข่ไก่นะครับคุณผู้ชมสูตรนี้3ฟองเราได้เค้กกี่ก้อนอ่ะไข่3ฟอง
สามชิ้น
3ชิ้น
ค่ะเดี๋ยวมาทำสามชั้นนะกาแฟใส่เข้าไปเพิ่มรสชาติค่ะทำให้โกโก้นี้เค้กนี้นะหอมขึ้น
โอเค โอ้คือกลิ่นช็อกโกแลตอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะแค่มิติเดียวพอมีกาแฟเข้าไปปุ๊บ
อ่า ใช่ อ่า กาแฟมันโอ้หอม
โอ้นี่นะนี่นะเคล็ดลับเลยแล้วถ้าทำเค้กกาแฟต้องใส่ช็อกโกแลตไหม
อืม ค่ะ ไม่ใส่
โอเคนะครับ เอาละกาแฟผง
อ่า โอเค คนให้เข้ากันก่อนนะก็ใส่ buttermilk เราเข้ามาเลย
รวดเดียวเลยนะครับอันนี้ buttermilk นะ
ใช่
ตัวมันจะดูเป็นลิ่มๆนะ
ใช่คือมี curd นะ พอนี้เข้ากันแล้วใช่ไหมคะ
น้ำตาลทรายแดงใช่ไหมฮะ
น้ำตาลทราย
หมดเลยนะ
ค่ะหมดเลย
ส่วนตัวนะถ้าเป็นแบบพวกเค้กช็อกโกแลตนี่เป็นน้ำตาลทรายแดงมันดูกลมกล่อมนะ
หอมใช่ โอเคพอเราผสมเข้ากันเสร็จแล้วใช่ไหมนี่คือมาแป้งเลย
แล้ววันนี้นะครับเราใช้แป้งเค้กตราริบบิ้นนะฮะคุณผู้ชมสังเกตง่ายๆมีโลโก้ TFM แบบนี้แถบสีชมพูนะฮะตราริบบิ้นทำเค้กอะไรก็นุ่มอร่อยแน่นอนครับ
เท็ดดี้ใส่โกโก้ผงลงไป
ใส่โกโก้ผงเค้กช็อกโกแลตเนาะ ผงฟูนะฮะ วานิลาอันนี้ก็ต้องมีนิดนึงนะ
ค่ะเบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับปิดท้าย
อันนี้เราจะไม่ใช้ตะกร้อมือเลยนะเราจะคนให้เข้ากัน
เราค่อยๆใช้พายางนะ
แค่คนไม่มีเครื่องเราก็ทำได้
แค่นี้เองนะคุณผู้ชมนะเราก็จะได้แบบเป็นเนื้อเค้กช็อกโกแลตเลยอ่ะ
ใช่
แล้วมันดูเข้มข้นจังเลยนะฮะ
หอมไหมเท็ดดี้
หอมสิ ฟุ้งขนาดนี้
แบ่งกันนะ3พิมพ์นะ
เข้าอบประมาณ150องศา
เซลเซียส
เซลเซียสนะครับ
ประมาณ 15-17 นาที
เอาละครับระหว่างที่รอเค้กช็อกโกแลตอบนะฮะอันนี้คือบัตเตอร์ครีม
ค่ะ เตร
แบบง่ายๆเลย
ี ยมไว้ก่อนใช่
นะครับอ่ะ
วันนี้บัตเตอร์ครีมง่ายมากเอาทุกอย่างใส่ด้วยกันตีเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ก็แบบนั้นนะ
ใช่
โอ้เดี๋ยวนี้มาสายนี้เหรอ
อ่ะโอเค
<laughs> อ่ะเริ่มต้นนะฮะเนยสดชนิดเค็มนะครับ ดูนุ่มๆนิดนึงนะ อันนี้โกโก้ผงนะตัวบัตเตอร์ครีมเราก็จะเป็นช็อกโกแลตตามด้วยอันนี้น้ำเชื่อมนะครับ
น้ำเชื่อม
เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับแล้วอันนี้เป็นวานิลาผงนะ
ค่ะ โอเค speed ต่ำก่อนนะ
ก็จะฟุ้งๆนิดนึงก็เลยต้องแบบความเร็วต่ำ
ใช่โอเคเดี๋ยวมาเราตีนะตี speed กลางเลยนะตีถึงฟู
โอเคครับ บอกตามตรงว่าเดี๋ยวนี้ตามท้องตลาดเนี่ยไม่เจอบัตเตอร์ครีมแบบนี้แล้วนะ
ใช่
ที่แบบตีเนยจริงๆอย่างเดียวจนขึ้นฟูน่ะ มันหาไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมต้องทำเองอ่ะโอ้โห
หายาก มันอร่อย ประมาณ10 นาทีนะตีให้เขาเบา
เอาละฮะคุณผู้ชมอันนี้บอกได้เลยว่าน่ากินมากๆนะครับนี่บัตเตอร์ครีมช็อกโกแลตของเรานะฮะตีจนแบบเขาขึ้นฟูแบบนี้เลย
ค่ะ
เนยสดล้วนๆนะครับแล้วก็หอมอร่อยมากๆนะฮะเดี๋ยวเราเตรียมไว้ส่วนด้านนี้อันนี้ก็คือเค้กช็อกโกแลตที่เรา อบเสร็จแล้วแล้วก็นำออกจากพิมพ์
ต้องรอให้เย็นนะคะ
รอให้เย็นนะฮะได้เลย
ใช่ แล้วก็หยิบเลย
เพราะถ้าร้อนๆเดี๋ยวครีมละลาย ใช่ไหมนี่เป็นไงล่ะนักเรียนอันดับหนึ่ง
ใช่
พอทำเองก็แบบใส่ได้แบบไม่ยั้งอ่ะ
บางคนเดี๋ยวนี้เขาไม่ทานะเขาใส่ถุงบีบใช่บีบเข้าไปได้ทั้งนั้น
เขาบีบนะ
สมมติฝั่งนี้สูงใช่ไหมเราจะเอาที่เตี้ยวางเข้าไป
อ๋อ นี่เลยนะฮะ มันดูคลาสสิกนะทำแบบง่ายๆอะไรแบบนี้นะ ว้า เป็นวิชาแต่งหน้าเค้ก101 นะครับ หลังจากที่เราวางเค้กเรียบร้อยแล้วนะฮะดูให้มันแบบว่าอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วก็แต่งด้านบนแล้วก็มาตกด้านข้าง
วันนี้สำหรับแต่งนะไม่ซีเรียสเราจะต้องเรียบขนาดไหนไม่เรียบแล้วค่ะ
นะ
เราจะแต่งไม่เรียบง่ายๆอู้แต่สวยงาม เนาะห้องบนนะถึงเราบอกห้องบนไม่สวยก็ไม่ซีเรียสเพราะเราก็จะทำเนี่ย
ศิลปะคุณผู้ชม เนื้อหลุดออกมา <laughs> อ่ะอันนี้ก็คือบีบครีมตัวเดียวกันนะฮะเพิ่มเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวจะตกแต่งเพิ่มเติมด้วยผลไม้นะฮะ
ค่ะ ใช่ โอเคเราจะเอาพีชใส่เข้าไปก่อนนะ
เอาละ โอเค นี่เลยนะฮะโอ้โหหลากหลายเลย
Star fruit ค่ะต้องหลากหลาย แต่งให้สวยงาม
คือผมว่าช็อกโกแลตเนี่ยกินกับผลไม้อะไรก็อร่อยแล้วยิ่งแบบมีเปรี้ยวๆนิดนึงมาตัดนะมันแบบโอ้โหตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะว่าแบบชอบผลไม้แบบไหนแล้วก็การตกแต่งเราอันนี้เราวางได้เลย
พอไหมเท็ดดี้
อลังการมากแบบนี้ อันนี้เป็นคาราแหน่นะครับ เรียกได้ว่าทำง่ายแล้วก็อลังการมากๆนะฮะช็อกโกแลตครีมเค้กของหม่ามี้นะฮะน่ากินน่าอร่อยจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
เหมือนกัน
วันนี้นะฮะคาวหวานสำราญใจก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์หม่ามี้เท็ดดี้และก็นานานะครับทุกวันจันทร์นะครับเวลาบ่าย 3 โมงทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23ค่ะ
ครับผมหรือว่าถ้าคุณผู้ชมนะฮะดูสูตรแบบนี้นะฮะอยากจะไปดูย้อนหลังจดไม่ทันนะฮะหรือว่าอยากจะไปดูสูตรอื่นๆเพิ่มเติมนะฮะติดตามชมกันได้เลยนะครับที่ YouTube นะครับยิ่งศักดิ์ Food TV นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ความชอบล้วนๆ
<laughs> อะไรที่มาจากความชอบนะฮะมันมักจะดีเสมอที่สำคัญเนี่ยชอบอย่างเดียวไม่ได้ต้องอร่อย
ใช่
มั่นใจนะว่าวันนี้คุกกี้ของเราอร่อย
อร่อย
หอยทอดกระทะร้อนของนานาเนี่ยเรียกได้ว่ากรอบกรวบเลยที่สำคัญมีผงหม่าล่าโรยข้างหน้าบนของกระทะร้อนด้วยล่ะ